ที่ที่อาจารย์ ยังไม่ได้นั่ง นั้นนิมิตนิมิตว่าได้ไปรับพระ ไปรับพระนั่นแหละรถคันนี้ก็ทะเบียนห้าศูนย์เก้าเนาะ แต่ทีนี้อาจารย์ก็มานั่งดูอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่า เห็นเลขเก้า
อืม
เลขเก้านี่ยังอยู่
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์เสร็จก่อน
อืม เลขเลขเก้านี่ยังอยู่นะ
ค่ะ
เลขเก้านะ ที่ยังอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือเลขสองนะแต่อันนี้อาจารย์ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะ แต่ก็เอาเท่าที่มองเห็น
เมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดว่ามี เอฟ ซี จะมาแก้บนสิบสี่ล้าน
ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์บินมาจากเยอรมันจะมาแก้บน เพราะเขาได้สิบสี่ล้านเขาจะเขาจัดวันที่สิบเจ็ดก็เออจัดวันที่ยี่สิบเจ็ด บ้านสบายตอนนี้เขาจองหมอลำไว้แล้ว แสนเจ็ด เขาจองหมอลำไว้ก็เดี๋ยวเขากลับมาถึงเขาจะมาวันที่ยี่สิบสามก่อนวันงานแล้วเขาก็จะเอาคันห้าคันแปดที่มาเชิญอาจารย์อยู่นี่ ก็จะไปวันที่ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าก็ได้รับโชคทั้งหมดนี้
ยี่สิบเจ็ดเดือนไหนครับอาจารย์
ประมาณ เดือนมีนา
เดือนมีนาอ๋อเดือนหน้าเนาะ
เดือนหน้า กุมภามีนา ก็จะได้ทั้งหมดเขาได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบสิบห้าล้าน
คนเดียวนะครับ
คนเดียว
คนเดียว
แล้วอีกคนหนึ่งได้ล้านกว่า
ป๊าด
อ่าก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เองที่ เปิดร้านนวดอยู่เยอรมัน ตอนนี้ก็สั่งปั้นองค์ปู่อยู่ก็จะไปประดิษฐานที่บ้านเขา ทีนี้ก็ ปรากฏว่าอาจารย์นั่งกรรมฐานจิตเนี่ย เห็นเลขเก้า แต่ใกล้เคียงมาก
เก้าเนาะ
แต่คิดว่ามันมัน มันมันใกล้เคียงมันเลขมันไม่ไปไหน นะ
ลูกขับรถเป็นบ่
เลขมันไม่ไปไหน
เป็นให้ว่าเขาถอยรถมา
อืม
เสียงอะไรครับผม
ถอยรถออกมา
เสียงก้องแก้งก้องแก้งเสียงอะไร
เอาบังมันนะเอาบังเลย
ฮะ
อืม
นะครับ
ของขุนทรัพย์พญานาค
โอ้
อืม บังไหม เดี๋ยวจะขยับหา
เขาไปได้ขึ้นคางแกงก้องแก้งก้องแก้ง
เมื่อไหร่
โซ่บ่เสียงโซ่
ทำไม่ได้
ว่าเลขเก้ายังอยู่แล้วก็มีศูนย์
บังไหม
ก็ มีเก้าแล้วกัน วันนี้เนาะก็มีมีเก้าแต่อาจารย์จะมีตัวเน้นให้อยู่ตัวที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็น
มีเก้ามีศูนย์
หรือเอาเจ้ารถเจ้าของออกก็ได้เอาออกคันเดียว
ตัวที่ เทใจให้เลยก็ได้ตัวนี้นะที่อาจารย์เห็น
ถอยออกไปข้างนอก
อืม จุดเทใจแล้วนะ ตัวเทใจ
ตัวเทใจ
ผมใช่อยู่ข้างหลังผมไหมนี่
จะไม่บอก
อืม
ไอ้ตัวเน้นตัวไม่เน้นนะแต่อาจารย์ก็บอก
เออ
เทใจ
ครับ
เทใจให้ก็แล้วกัน
ตัวเทใจ
ตัวเทใจ
อ๋อ ใส่กระดาษครับสวัสดี
โอ้
ไม่ได้อะ
เล็กๆไม่ ใหญ่ๆต้องอาจารย์แซม
ก็เดี๋ยว ไอ้ตัวที่อาจารย์เห็นเนาะ
มาแล้วคนอะไรก็
ก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวจัดเลยครับอาจารย์ เอาให้สมฐานะกระดาษนะครับ
กระดาษนี้ ไม่มีขายเลย
เก้าศูนย์
แวะเข้ามาเลยพ่อ
มาแล้ว
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
จะไปใส่รอด
จะไปใช้หรือเปล่าเนี่ย
พยายามใส่
ยกเลิก
จะไปไหนรอด
ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
โชว์ทีเดียวเลยเนาะ
ให้อาจารย์ชูให้ดูเลย ยก
เน้น
ให้ดูเลย
แล้วก็อาจารย์ที่อาจารย์จะบอกเน้นงวดนี้ก็ไม่มีตัวไหนมากนะ
ครับ
ก็จะมีอาจารย์ก็จะมีเด่นไปที่เลขเก้าเนาะ
ครับ
เด่นเลขเก้าก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแล้วก็เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นนะที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นแต่ตัวนี้คือนิมิตนะ นิมิตนะ เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นวันนี้นะ คือตัวนี้
เก้า
สอง
เก้าสอง เก้าสอง
อ่า
ตัวเทใจเก้าสอง ขีดสองขีด
ตัวนี้กันไว้ก็ได้
ขีดสองขีดนะครับ ตัวกัน ตัวกันคือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง
หรือถ้าใครจะตัด
ชอบเหมือนกัน
ตัวนี้เลขชอบเลยเลขชอบ เลขชอบชอบทั้งสองอ่ะแหละ ทั้งเก้าศูนย์เก้าแล้วก็ห้าศูนย์เก้าเนี่ย แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดเลยนะก็มี ศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสอง เก้าสองนี่คือนั่งสมาธิเห็นเลยคือขึ้นมาเป็นตัวสีแดงเลย
ลอยมาเลย
ลอยเลยเก้าสองเนี่ยสองเก้าเนี่ย
ตัวเทหมดใจตัวไหนครับอาจารย์
ก็มีศูนย์เก้า เก้าสอง
เก้า
กับเก้าสอง แล้วก็ถ้าใครจะตัดก็ให้ตัดศูนย์ห้าห้าศูนย์บ้างนะ ถือว่าเป็นตัวกันก็แล้วกันเนาะ
งวดที่ใดล่ะจ้ะ
งวดที่หนึ่งกุมภา
บออันอาจารย์ให้ถือสามตัวมาจากงวดละจ้ะ
ถึกสามโตบ่
ค่ะ
สามโตนี่ก่อน YouTube ที่ไม่เห็นถึกสามโตนี่สามงวดซ้อน
สามงวด
นี่แหละเลยบางปีที่แล้วนี่อาจารย์ให้ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดอาจารย์จำได้เลยติดต่อกันเลยที่ให้ถูก แล้วก็ถูกข้างบนข้างล่างก็มีมี เนี่ยงวดของประจำวันที่ หนึ่งกุมภาเนี่ยอาจารย์เคยให้ถูกสามตัวตรงของปีที่แล้วตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้ดัง ยังไม่มี YouTube เข้ามาทำอาจารย์ให้สามตัวถูกเลย แล้วก็ให้สองตัวถูกมาหลายงวดก็ สามตัวตรงเนี่ยอาจารย์เทไปตรงนี้
เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้างวดนี้เนาะค่ะอาจารย์ค่ะ
แมนแล้วก็คือตัวตัวเน้นของอาจารย์เนี่ยคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวเน้น
เก้า สองสองเก้า
เก้าสองสองเก้า
วงกลมให้
ตอนนี้ก็คือการไหวแน่
เก้าหนึ่งศูนย์ห้ากันไว้
แต่สำหรับสองตัวนี่คือเขามาเรื่อยๆ
เขามาเรื่อยๆบ่มีบ่มีขาดดอก
บ่มีหลุด
บ่มีหลุดแล้วก็โต้เด่นนี่บ่มีหลุดคือกัน เด่นนี่ส่วนหลายอาจารย์สิบอกว่า ถ้าอยู่หลักใดก็คืออยู่หลักนั้น
อืม
ตัวแลน
แม่น
เก้าเด่นเก้าหรือว่าวิ่งเก้า
วันนี้หลักไหนคะอาจารย์
เนาะ
แลนเก้ารูดเก้า
วันนี้เก้าอยู่หลักไหนคะ
งวดนี้บ่
ค่ะ
งวดนี้อาจารย์คิดว่าอยู่หลักหน่วย
เก้าอยู่หลักหน่วย
หลักหน่วย
วันที่ผ่านมาอาจารย์ให้หกอยู่หลักสิบ
หลักสิบแล้วก็แล้วก็ก่อนนั้นก็ให้แปดอยู่หลักสิบคือตัวเด่นเลยคือ
ค่ะ
ยังไงก็มีแปดแล้วก็ยังไงก็มีหกงวดเมื่อกี้เลยอาจารย์ว่ายังไงก็มีหก
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้นั่งสมาธิดูมันเห็นเลขเก้าสองนี่มันขึ้นมานี่ตัวยังใหญ่เลยนี่
ค่ะ
ยังไงก็มี
เก้าสองนี่สองเก้า
ยังไงก็มีเก้าอาจารย์วันนี้ยังไง
มีเก้าเก้าจะมาอีกนี่นี่จะมาสามงวดแล้วมั้งนี่
งวดนี้ยังไงก็มีเก้า
เออสิมาอีกที่นี่เลขเก้านี่
เก้าคือเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
บ่กลับบ่กลับหัวเนาะ
มันเกิดบ่กลับหัว
บ่กลับหัว
วันก่อน
อาจารย์บอกอาจารย์บอกว่าบ่กลับอาจารย์บอกว่าบ่กลับ
กลับบ่
ถ้ากลับหัวนี้จะได้สองหกหกสองอาจารย์ปู่จะเป็นวันเกิดของอาจารย์ปู่พอดี
กลับน้ำแน่เด้อพี่น้อง
อ๋อได้ยินว่าอาจารย์เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
เกิดอาจารย์ด้วย
มันก็กลับหัวเห็นมันเป็นเก้าสองสองเก้า
ค่ะ
เออเก้าสองมาที่นี่ก็หาศูนย์เก้าตัวนี้นี่ก็คือฝันได้ขับรถงวดบางหนึ่งนะปูได้อยู่ดอกหนึ่งหกแต่ว่าปูก็บอกลูกศิษย์ไปเขาก็หัวล้อกันเข้ามานิมิตออกแล้วมันบอกดอกเข้ามาเขาว่ามันเกิดออกอีดีหกหนึ่ง <laughs> ก็ว่าหัวล้อกันนั่นสิล่ะ
อาจารย์คุณคอมเมนต์ขอเบอร์โทรอาจารย์บอกเลยว่าครับ เบอร์โทรอาจารย์
เบอร์โทรอาจารย์บ่
ครับบอกตอนนี้เลยครับ
ว่าผู้อยู่ทางไก่เพิ่นเดินทางมาบ่ได้ว่าเพิ่น
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
อาจารย์โชว์ตัวเลขอะไรอาจารย์
รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวยกโชว์ให้ดู
ยกโชว์ให้ดู
อาจารย์
ศูนย์หกสอง
เอฟซีคอมเมนต์เข้ามาหลาย
เจ็ดเก้า
อยากได้เบอร์โทรอาจารย์
สี่เจ็ดห้า
เลขนี่แต่ก่อนนั่นอาจารย์ได้ไหมไหมให้ถือสามงวดเลยสามตัวน่ะตอนสมัย YouTube ยังมันมาเห็นนะ
ขออนุญาตตั้งโชว์ได้ป่ะครับ
ได้เลย
อาจารย์ตั้งตั้ง
โชว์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 ครับ
เอออาจารย์เขียน
เอาเสียงรถเทหิน
ธรรมดาเนาะเพิ่นกำลังก่อสร้าง
ก่อสร้างอ้าวมาแล้วครับสวยสวยสวย
สวยสวย
ทีนี้
เอ้ยเตือน
รถเทหินตั้งเลย
อาจารย์คือได้ยินข่าวว่า ลูกศิษย์ลูกหาได้หลายคักหลายจนได้สร้างบ้านให้บ่ค่ะ
กับซอยกันหมดทุกคน
เพิ่นรวบรวม
มี YouTube มาเฮ็ด
ค่ะ
แต่ที่นี่ปู่ก็ให้ถือมาตลอด แต่ก็สิเขาสองโตเนี่ยสามโตเนี่ยกำลังเฮ็ดบ้านนี่ก็สามโตเขาสามเทื่อพุ่น
ค่ะ
หลังจากนี้ให้สามโตติดมาแล้วก็เขาเก้าศูนย์สามหกศูนย์ห้าแล้วก็นั่นน่ะก็สองโตแต่นี่ให้ฝากเป็นแนวทางนะ
ครับผม
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าที่
ตัวเน้นๆนะคะของอาจารย์
เก้าคุณผู้ชมแล้วก็เน้นเก้าศูนย์
มันก็ไม่แน่บางทีมันก็อยู่สิบบางทีก็อยู่หน่วย
กระดานนี่ของแท้พี่น้องทางปี
ก็ถามอาจารย์
แยกมาทางนี้นะอาจารย์
อ้าว
แม่
แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
เก้านี่อยู่หลักหน่วย